เดี๋ยวก่อนนะ พอดีมันดับไป สภาวธรรมที่มีอยู่ 5 คู่ 10 องค์ธรรมก็คือจิต 10 ดวง ได้แก่จักขุวิญญาณจิต โสตวิญญาณจิต ฆานวิญญาณจิต ชิวหาวิญญาณจิต กายวิญญาณจิต อย่างละ 2 ก็คือดีและไม่ดีนั่นเอง ฝ่ายดี 2 ฝ่ายดี 5 เป็น 10 ดวง เนี่ยตัวทวิปัญจวิญญาณจิต ตัวนี้นะ ทวิปัญจวิญญาณจิต 10 เนี่ย เขาทำหน้าที่ 5 อย่าง เห็นก็เรียกว่า ทัศนกิจ ฟังสวนกิจ ดมกลิ่นคายนกิจ ลิ้มรสกสายนกิจ ถูกต้องสัมผัสเรียกว่าผุสนกิจ อันนี้คือกิจมันหน้าที่มัน สิ่งที่มันเกิดก็คือตัว อตีตภวัง ตัวนี้นะอตีภวังคจรณะภวังคุปเฉทะ 3 ตัว ซึ่งเป็นภวังคจิต เกิดมาจากมหากุศลที่ทำไปไว้ในอดีต มันก็เลยเกิดเป็น วิบากขึ้นมาตัวนี้เป็นวิบากจิต แล้วก็เกิดปัญจทวาราวชนะจิตในขณะเห็น ปัญจทวาราวชนะจิตเกิดขึ้นก่อน ในขณะได้ยิน ดมกลิ่น ลิ้มรสถูกต้องสัมผัส ในขณะคิดนึกที่ถือแก้วมาถวายเนี่ยนะ มันก็เลยจิต เกิด5ทวารใช่ไหม จิตเกิดทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย 5 ทวารเลย ตัวนี้เป็นวิถีตรงนี้ แต่ถ้าเกิดทางใจ คือทุกวิถีเนี่ยจะลงสู่ใจหมด มันก็เลยมีวิถีทางใจอีก นะ แต่ละชนิดถ้าเป็นบุญกุศลมี 5 ทางนี้มี 5 วิถีแล้วนะ แล้วก็ลงมโน อีก 5 วิถีเป็น 10 วิถีแล้วเนี่ย มีเบื้องต้นก็เลยมีปัญจทวาราวัชนะจิตเกิดขึ้นทำหน้าที่อาวัชนะเนี่ยนะ ทำหน้าที่อาวัชนะ แล้วก็ทวิปัญจวิญญาณจิตก็ทำหน้าที่ แล้วก็ตัดสินโวทัพนะ แล้วก็เสพ คราวนี้เสพมันก็จะเป็นเรื่องของบุญและบาปตอนเสพ คราวนี้ก็จะมีตถาลัมพนะก็คือรับอารมณ์ต่อจากชวนะอีกทีหนึ่ง เนี่ยมันถ่ายทอดมาทีละดวงทีละดวงมาถึงดวงที่7แล้วก็ต่อเป็นตถาลัมพนะ2ครั้งเพื่อหน่วงอารมณ์ ก่อนที่จะลงภวังค์ มันเหมือนมีแรงเฉื่อย มีแรงเฉื่อยจากชวนะมาใช่ไหม2ขณะแล้วค่อยลงภวังค์ แต่ถ้าเกิดเป็นวิถีอย่างอื่นที่ไม่มีตถา พอถึงชวนะปุ๊บมันก็ลงภวังค์ได้เลย เห็นไหม นี่ก็เรียกว่าชวนะวาระ พอชวนะแล้วลงภวังค์เลย แต่ถ้าเกิดตถาลัมพนะวาระมันก็จะมีตถามาขั้น อันนี้เป็นวิถีที่เป็นตถาลัมพนะวิถีที่เป็นชวนะ วาระ และถ้าเกิดเป็นโมฆะวาระพอถึงมโนทวารวชนะแล้วก็ลงเลยอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่ลงชวนะเพราะมันเป็นโมฆะ มันไม่มีกำลังอ่ะ ไม่มีกำลังที่จะเสพอารมณ์เหล่านั้นมันก็เลยลงภวังค์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นวิถีที่แตกต่างกันแต่ให้เราแยก หน้าที่ตรงนี้ออกมาเป็น14หน้าที่ ในการที่ถวายน้ำเนี่ย ให้แยกออกมาเป็น14หน้าที่แบบนี้ แยกได้ไหม ในจิตที่เป็นมหากุศล1ครั้งอ่ะ ให้แยกออกมาเป็นแบบนี้ ได้ป่ะ ฮะ
แค่สงสัยว่าเป็นอตีตภวังค์
ก็คือในขณะที่ยังไม่ได้ขึ้นอดีต
มันต้องเป็นอย่างวิถีมันจะขึ้นต้นด้วยอตี
หลังจากที่ท่านเกิดขึ้นมาเรียกว่าปฏิสนธิใช่ไหม หลังปฏิสนธิมันจะเป็นภวังค์หมดเลย ตั้งแต่ท่านเกิดขึ้นมานะ หลังการเกิดขึ้นมามันเป็นภวังค์ ถ้าไม่ขึ้นวิถีไม่ท่านไม่ได้มอง ไม่ได้ฟังไม่ได้ดมกลิ่นไม่ได้ลิ้มรสไม่ถูกต้องสัมผัส หลังจากนั้นมันจะเป็นภวังค์ทั้งหมด ในขณะที่ท่านหลับ ก็จะเป็นภวังค์ ในขณะก่อนขึ้นวิถีมันจะเป็นภวังค์ก่อน ก่อนขึ้นวิถีทุกครั้ง มันจะเป็นภวังค์แล้ววิถีเมื่อใช้จบแล้วมันก็ลงภวังค์ คือรับอารมณ์อดีต มองภาพออกไหม ในขณะที่ท่านไม่ใช้ ทวารแต่ละทวาร ทั้ง6ทวาร ในเวลานั้นมันก็จะลงวิถีและขณะที่ใช้เสร็จแล้วก็จะลงวิถี เฮ้ยลงภวังค์เลย มองภาพออกยัง พื้นไว้ตลอดเลยภวังค์เนี่ย เพราะมันรักษาภพชาติให้ท่านไง ถ้าไม่มีตัวนี้ท่านก็จะอยู่ไม่ได้ มันจะมีจนไปถึงจุติจิตอะ ในขณะที่ ในช่วงระหว่างเกิดกับตายในช่วงนั้นเขาเรียกว่าภวังค์ ดังนั้นเวลาที่ท่านใช้วิถีจบแล้วก็จะลงภวังค์ ก่อนที่จะขึ้นวิถีก็จะลงภวังค์อย่างเงี้ย ทั้งที่เราฟังอยู่เนี่ย
แต่มันมีการฟังนะครับ
ใช่
ก็มีตรงนี้ปัญจอย่างเงี้ย
แต่มันไม่รู้เรื่องไง ฟัง